สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกคน ในหัวข้อนี้นะคะก็ยังอยู่ในส่วนของอาการประยุกต์นะคะ การหาอนุพันธ์เนาะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ rate of change หรือว่าอัตราเปลี่ยนแปลงและ related rate นะคะก็จะเป็นอัตราสัมพัทธ์ มาพูดถึงอัตราการเปลี่ยนแปลงก่อน อัตราการเปลี่ยนแปลงหมายถึงอัตราการเปลี่ยนแปลงของตัวแปรหนึ่งที่เกิดขึ้นเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงของอีกตัวแปรหนึ่ง นั่นคืออัตราแปลว่าอะไร rate โอเค ที่ตัวแปรตามหรือว่า dependent variable เปลี่ยนแปลงไป โดยเทียบกับตัวแปรอิสระ หรือว่าตัวแปรต้น ก็คือตัวแปรต้นเปลี่ยน ตัวแปรตามก็ต้องเปลี่ยน มาดูตัวอย่างนะคะ จงหาค่า x ที่ทำให้อัตราการเปลี่ยนแปลงของฟังก์ชัน yx เท่ากับ สองเอ็กซ์ กำลังสามลบ สิบห้าเอ็กซ์ กำลังสองบวกยี่สิบสี่เอ็กซ์ บวกหกเนี่ย เป็นศูนย์ เออทำยังไงดี อัตราการเปลี่ยนแปลงก็คือ ตอนนี้เขากำลังว่าจงหาค่า x ที่ทำให้ dy by dx เนี่ยเป็นศูนย์นี่คือความหมายของโจทย์เลย เพราะว่าเปลี่ยน y เทียบอะไร x เวลาเราเขียนแบบนี้ x ก็จะเป็นตัวแปรต้น y ก็เป็นตัวแปรตาม ก็เข้าสูตรเราเลย dy by dx หนูก็ diff เลยจ้า จากนั้นหนู diff เสร็จปุ๊บ หนูก็จับมันเท่ากับศูนย์ factor เนาะ เพราะว่ามันเป็นอะไรพหุนามกำลังสอง ได้ สอง ค่าค่ะ เสร็จแล้ว x ก็คือ หนึ่ง กับ สี่ โอเค จากนั้นข้อนี้ก็จะเป็นการเคลื่อนไหวนะคะของวัตถุ ตัวอย่างนี้บอกว่ากำหนดให้วัตถุชนิดหนึ่งเนี่ยเคลื่อนที่ในแนวราบเป็นระยะทางนะคะ หน่วยเป็นเมตร โอเค โดยใช้ st เนี่ย และมีความสัมพันธ์กับเวลา เวลาจะมีหน่วยเป็นวินาที เพราะฉะนั้นเนี่ย s จะเป็นระยะทางหน่วยเมตร t จะเป็นเวลาในหน่วยนาที st โอเค สมการของการเคลื่อนที่ ถูกไหม t กำลังสามบวก สี่ที กำลังสองบวก สองที ลบหนึ่ง เมตร จงหา อัตราเร็ว อัตราเร่ง เหมือนในฟิสิกส์เลย diff อะไร สมการการเคลื่อนที่ diff หนึ่งครั้งได้ อัตราเร็วหรือความเร็ว diff อีกครั้งหนึ่งก็ได้ อัตราเร่งหรือว่าความเร่ง ตอนนี้เราต้องการหาอัตราเร็ว v เนี่ยณเวลา t ใด ๆ และ t เท่ากับ สอง ส่วนอัตราเร่งเนี่ย ณ เวลา t ใดๆ และ t เท่ากับหนึ่งอ่ะทำไง การจะหา v ตัวก็ต้องมา diff ใช่ไหม diff s เทียบ t อ่ะ diff ค่ะ ได้ สามที กำลังสองบวก แปดที บวก สอง จากนั้นคำนวณที่ t เท่ากับ สอง ถ้าได้ได้แล้วก็คือ สามสิบ เพราะฉะนั้นเราก็บอกว่าอัตราเร็วณ t ใดๆ ก็คือฟังก์ชันนี้เลย ก็คือคำตอบแรกนี้ แล้วเมื่อเวลา t เท่ากับ สอง ล่ะ วัตถุมีความเร็วเท่าไหร่ สามสิบ เมตรต่อนาที อัตราเร่งล่ะ อัตราเร่งก็จาก diff diff อัตราเร็วส่วนเวลา อ่ะ diff ต่อค่ะ เมื่อกี้เราได้ตัวนี้มาเรียบร้อยละ diff v เทียบ t ก็จะได้อัตราเร่ง a ใช่ไหม at ก็จะเป็น หกที บวก แปด ถ้าได้เรียบร้อย แทนค่ะ เมื่อ t เท่ากับ หนึ่ง เราก็จะได้เป็น สิบสี่ อันนี้ก็จะเป็นคำตอบนะคะ แต่สังเกตหน่วยนิดนึงนะคะ ถ้าเป็นอัตราเร็วจะเป็นอะไรเมตรต่อนาทีเนาะ แต่ถ้าเป็นอัตราเร่งจะเป็นเมตรต่อนาทีกำลังสองนะคะ ต่อเวลากำลังสอง อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของอัตราการเปลี่ยนแปลง อ่า ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ อ่า โอเค อัตราสัมพัทธ์หรือว่า related rate คืออะไร เขาบอกว่าอัตราสัมพัทธ์หมายถึงอัตราการเปลี่ยนแปลงของปริมาณต่างๆ เทียบกับอะไร ไฮไลท์เลย ไฮไลท์เลย เทียบกับเวลาค่ะ โดยอัตราการเปลี่ยนแปลงของปริมาณต่างๆ เนี่ย จะมีความสัมพันธ์กัน เช่น ถ้าตัวแปร y เป็นฟังก์ชันของเวลา t กำหนดนะคะ ค่าจะเป็น dy by dt แบบนี้ สำหรับในกรณีที่ตัวแปรมากกว่า หนึ่ง ตัว ที่เป็นฟังก์ชันของ t นะ เราอ่ะจะต้องแสดงความสัมพันธ์ของตัวแปรต่างๆ ที่เป็นจริงณเวลา t ใดๆ แล้วหาความสัมพันธ์ค่ะ หาสมการความสัมพันธ์ ระหว่างอัตราการเปลี่ยนแปลงของตัวแปรเหล่านั้น โดยการหาอนุพันธ์นะคะ ต้องเทียบกับอะไร เทียบกับเวลาเท่านั้นนะคะ เมื่อกี้อัตราการเปลี่ยนแปลงเนี่ย rate of change อาจจะเป็นปริมาณ x เทียบ y หรือ y เทียบ x หรือว่า x เทียบ t ก็ได้ แต่ว่าถ้าเป็นอัตราสัมพัทธ์เทียบเวลาเท่านั้นเลยค่ะ โอเค มาดูนี้นิดนึงก่อนเราจะไปดูตัวอย่างโจทย์ ในการแทนค่าอัตราการเปลี่ยนแปลงนะคะ ของตัวแปรควรคิดเครื่องหมาย เพื่อแสดงทิศทางการเปลี่ยนแปลง เช่น เวลาตัวเองเห็น dy by dt เป็นค่าบวก มันแปลว่า t เพิ่มขึ้นและ y ก็เพิ่มขึ้นไปในทิศทางเดียวกัน แต่ถ้า dy by dt เป็นลบ แปลว่าเมื่อเวลาเพิ่มขึ้นเนี่ย y อ่ะมันจะลดลง อ่า เป็นฟังก์ชันลด ยังไงเวลาของเราเพิ่มขึ้นอยู่แล้วแหละ เพราะว่าเวลามันต้องรันจากแบบศูนย์ไปเรื่อยๆ ใช่ไหม มาดู example กันค่ะ ตัวอย่างแรกบอกว่า ถ้าสูบลมเข้าไปในลูกโป่งด้วยอัตราคงที่ ยี่สิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรต่อวินาที สมมุติให้อากาศมีความดันคงที่ โอเค มีความดันด้วย คงที่ และลูกโป่งเป็นทรงกลม จงหาอัตราการเปลี่ยนแปลงของรัศมีที่เพิ่มขึ้น โดยกำหนดให้ลูกโป่งมีรัศมี ห้า เซน เอ๊ะ ต้องรู้อะไรบ้างเนี่ย เขาบอกเป็นทรงกลม สูบลมเข้าไปเจอลูกบาศก์แล้วคำว่าลูกบาศก์นี้ต้องเป็นปริมาตรแน่ แล้วก็ต้องถามอะไรอีก ถามอัตราการเปลี่ยนแปลงของรัศมี เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องรู้คือปริมาตรถูกไหม แล้วก็รัศมีเขากำหนดให้ r เนี่ยแทนรัศมีของลูกโป่งณเวลาที่ใดๆ b ก็แทนปริมาตรของลูกโป่งนะฮะณเวลาที่ใดๆ เอ๊ะใครจำได้บ้าง สูตรทรงกลมของลูกโป่งเอ้ยทรงกลมของวัตถุใดๆสิ อ่าคืออะไร นี่ไง v เท่ากับ สี่ส่วนสาม พาย r กำลังสาม จากนั้นเนี่ยทุกอย่างขึ้นกับเวลาดิฟเทียบ t เลยค่ะ อ่าเราก็จะได้อ๋อโทษทีค่ะ จากนั้นนะคะ ตอนนี้เราต้องการที่จะหาอะไร v เป็นฟังก์ชันของ r ถูกไหม เราก็มาดูก่อนว่า dv by dr ได้เท่าไหร่อ่าดูนะ เวลารัศมีเปลี่ยนเนี่ย volume มันก็ต้องเปลี่ยนถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ diff เทียบ r เพราะ v เป็นฟังก์ชันของ r ก่อน แล้วเราก็ได้ค่านี้มาเก็บไว้ก่อน มาดูโจทย์กำหนดอะไรบ้าง โจทย์กำหนดบอกว่า dv by dt เท่ากับ ยี่สิบ มาจากตรงนี้อัตราคงที่ค่ะ ลูกโป่งเนี่ยถูกเป่าลมเข้าไปใช่ไหม แล้วก็ด้วยอัตราคงที่ตรงนี้ นี่คืออัตราการเปลี่ยนแปลงของปริมาตรเทียบเวลา dv by dt คือ ยี่สิบ ลูกบาศก์เซนต่อวินาที รัศมีของลูกโป่งบอกมาด้วยคือ ห้า สิ่งที่เราต้องการหาคืออัตราการเปลี่ยนแปลงของรัศมีที่เพิ่มขึ้นเมื่อเวลาเปลี่ยนไปก็คือ dr by dt ทำยังไง เวลาเราดูโจทย์แบบนี้นะคะ เรามี dv by dr ถูกไหม แต่เขาดันถามอะไร เขามี dv by dt dr by dt ตอนนี้ v ก็เป็นฟังก์ชันของ t r ก็เป็นฟังก์ชันของ t ใช้กฎลูกโซ่ค่ะ dv by dt เท่ากับ dv by dr คูณ dr by dt อ่ะแทนค่าค่ะ dv by dt รู้ละ ยี่สิบ dv by dr รู้อยู่ละ นี่ จากตรงนี้ แล้วก็ dr by dt ย้ายข้างเลยจ้า เราต้องการหา dr by dt ย้ายทุกอย่างมาหาร ยี่สิบ เลย เราก็ได้ ยี่สิบ ส่วนสี่ พาย r กำลัง สอง อย่าลืมค่ะ r คืออะไร โจทย์ให้อยู่แล้ว r คือ ห้า แทนค่ะ เรียบร้อยได้ หนึ่ง ส่วน ห้า พาย แล้วอัตราการเปลี่ยนแปลงรัศมีเป็นไร เป็นเซน เซนต่อวินาที นะฮะ ต่อไปก็จะเป็นโจทย์ของแก๊สรั่วออกจากลูกโป่ง โอเคนะคะ ก็ยังเป็นสูตรปริมาตรอยู่ ฝากไปดูนะคะ แล้วเวลามันลดลง ปริมาตรลดลง เห็นปะแก๊สรั่ว ก็ต้องค่าก็ต้องเป็นไงคะ ติดลบนะฮะ เหมือนที่เราพูดว่า ถ้าเวลาผ่านไปปริมาตรมันลดลง ค่ามันก็จะติดลบ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นกรวยนะคะ กรวยก็จะเป็นการเทียบบัญญัติไตรยางศ์ แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นบันไดนะคะ พาดไว้กับกำแพงนะคะ ตัวนี้ก็จะใช้ implicit diff อ่ะมาดูข้อนี้นิดนึงก็ได้ว่าทำยังไง เขาบอกว่ามีไม้กระดานแผ่นหนึ่งวางพาดที่กำแพงดังรูป เมื่อวัดความสูงจากพื้นถึงปลายไม้กระดานด้านบน มีค่าเท่ากับหกฟุตบอกเลยเนี่ย ถ้าปลายไม้ด้านบนเลื่อนลงถูกเลื่อนลงด้วยด้วยความเร็วสามฟุตต่อนาที จงหาอัตราเร็วของปลายไม้ด้านล่าง เวลาด้านนี้เลื่อนลงฟึบด้านนี้ก็ต้องเลื่อนออกถูกไหม เลื่อนออกจากกำแพงมีค่าเท่าไหร่อัตรานะอัตราเร็ว เมื่อกำหนดให้กระดานเนี้ยมีความยาวทั้งหมดสิบฟุต รู้อะไรบ้าง สิ่งเราต้องรู้คือ ระยะห่างระหว่างกำแพงถึงปลายไม้ด้านล่างให้เป็น x แล้ว y ก็จะแทนระยะห่างจากพื้นถึงปลายกระดานด้านบน เอ๊ะตอนนี้รู้อะไรบ้าง เห็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้ต้องนึกถึงอะไรพีทาโกรัส x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับเท่าไหร่เขาบอกละความยาว สิบกำลังสอง โจทย์ให้อะไรมาบ้าง โจทย์ให้ dy by dt ใช่ไหมเลื่อนลงด้านเนี้ยอัตราเท่าไหร่สามฟุตต่อนาทีแต่มันเลื่อนลงมันจะต้องลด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 ลงแน่ติดลบค่ะ เห็นไหมจากบรรทัดนี้ y ของเราคืออะไร y คือหก เราต้องการหาหาอะไรอัตราเร็วของปลายไม้ด้านล่างนี่หา dx by dt รู้ dy by dt รู้ y ต้องการหา dx by dt ความสัมพันธ์คือพีทาโกรัส diff ค่ะ diff diff เทียบอะไร diff เทียบ x หรอ diff เทียบ t ทั้งสมการโทษทีนะคะ diff เทียบ t นะคะนี่คืออัตราสัมพัทธ์ก็จะเป็น สอง เอ็กซ์ dx by dt บวก สอง วาย dy by dt ด้านนี้ก็เป็นศูนย์ จากนั้นต้องการหาอะไรหา dx by dt ค่ะ ย้ายข้างมาอาจารย์เชื่อว่าหนูย้ายได้ จัดรูปค่ะแทน y เป็นหก x เป็น อะไร ยังไม่รู้แต่ dy by dt เป็นลบสาม ทีนี้ค่ะจากความสัมพันธ์พีทาโกรัสถ้าเรารู้ x เอ่อเรารู้ y เป็นหกเรารู้นี่สิบกำลังสองหาได้ไหมหาได้หก แปด สิบใช่ไหม กฎพีทาโกรัสก็มาแทนค่ะตอนนี้รู้ละ y เป็นหก x เป็นแปด dy by dt เป็นลบสามแทนค่าคำนวณออกมา ได้แล้วค่ะเรารู้อัตราเร็วของปลายไม้กระดานเนี่ยด้านล่างเลื่อนออกจากกำแพงเท่ากับอะไร เก้าส่วนสี่ ฟุตต่อนาที นะคะ